พาไป แน่แล้วพอวันนี้พี่อ่ะไหนบอกพาไปไงมันก็ถึงแบบมาตะเลนอย่างนี้ รับปากเราไว้แล้วว่าจะพาเราไปถึงเวลาก็ไม่ไป ที่ลมเสียเลยแบบอะไรวะ เราบอกมาว่าไม่ไปแล้ว เป็นมาจากต่างประเทศ เพราะคนเกาหลีเขาค่อยๆเดิน มายังคุณบอสไอ้คุณคุณ
กำลังจะเลี้ยวนะครับ
อ๋อจะเส้นนี้ใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อโอเค น่าจะประมาณห้านาที เมื่อกี้ไม่ใช่รถเส้นเลี้ยว
เฮ้ยดูเด็กที่นี่ไม่มีแล้วอ่ะ
โกถือให้หน่อยถ่ายวิดีโออยู่โกถือให้หน่อย
โหถนนเขางงมากเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลย ตัวเอสตอนนี้อยู่ที่เกาหลีนะคะ
ว่าแบบ
ตอนอยู่ 4 แยกค่ะกำลังมาเดินไปที่เครดิตแต่ก็ไม่ได้ พร้อมกับไกด์ ที่รับปากว่าจะพามา
อ๋ออันนี้คือ อ๋อวิดีโอ
วิดีโอ เดี๋ยวจะลง Socialcam ของตัว
วิดีโอ
อ๋อ
เอง YouTube YouTube โอเค
ใช่ป่ะ เออเนี่ย คุณไกด์คนนี้ค่ะ ดูหน้าไว้นะคะ เนี่ย เนี่ยเลยค่ะ
อ่ะ
บริการดีมาก
รอขั้นเทศ
รอกันเทศสอนรามนะที่สอนราม
หล่อขั้นเทพ ชื่อสอนรามนะคะ หล่อขั้นเทพ
คิมซองอูอิชี
อยู่นี่ชื่ออะไรคะ
เนี่ยค่ะ
คิมซองอูชี
คิมซึงอุกครับ
คิมซุนอู
คิมชูโกะนะคะเนี่ย
โอเคค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ
มองเห็นไหมอ่ะ
เนี่ย
บริเวณนี้ต่างชาติยากหาต่างชาติยากอ่ะ
ไม่มีค่ะ มีแต่เกาหลีแท้ๆ <laughs> เกาหลีแท้ๆ เกาหลีแท้ๆค่ะ original original กลาง 4 แยกค่ะ ไกด์พามาลำบากมาก เดินผ่านตลาดสด ดูค่ะดู
บ๊ายบายที่โน่นหน่อย
ไหน
โน่นข้างบน
อ๋อ นี่มี ซี ซี ที วี ด้วย เมื่อกี้มีคนผิดกฎจราจร ซี ซี ที วี เดี๋ยวตามไปที่บ้านแน่เลย อ่ะ
เออ
เออ ตอนนี้มาอยู่ 4 แยกนะคะ เมื่อกี้ที่บอกไปก็คือไกด์นะคะ บอกว่าจะพาเรามาซื้อของแต่ไม่ได้ เนี่ยค่ะรับปากไว้ เจอกันตรงนี้ค่ะ
ลมเสียไหมคะ ลมเสียไหมคะ
ลมเสียมากเลยค่ะ เมื่อวานที่เราวิ่งอ่ะ วันนี้เลยต้องพามาวิ่งกลางตลาด
เก็บไว้ดูเก็บไว้ดู
<laughs> พอแล้ว